Intel Gen 14 เปิดตัวแล้วมีอะไรใหม่บ้าง เทียบกับรุ่นเดิมนี้เนี่ยแตกต่างกันขนาดไหน ใช้บอร์ดเก่าได้ไหม คลิปนี้ไอ้บอลจะมาเล่าให้ฟังกันครับ คอมครับทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคลิปนี้นะครับไอ้บอลก็จะมาสรุปงานเปิดตัว Intel Gen 14 กันนะครับผมซึ่งเขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะโดยในงานเปิดตัว Intel Gen 14 นี้เนี่ยไอ้บอลเนี่ยบอกเลยว่าคือรู้สึกแห้งมากๆนะครับเมื่อเทียบกับตอนเปิดตัว Gen 12 หรือว่า Gen 13 ที่ผ่านมานะครับก็คือตัว Gen 14 เนี่ยเอาชื่อสถาปัตยกรรมกันก่อนนะครับชื่อสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Raptor Lake Refresh นะครับผมก็ชื่อเนี่ยจะเหมือนกับตัว Intel Gen 13 เลยนะครับ Raptor Lake นะส่วนคำว่า Refresh เนี่ยที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือเอาตัว Gen 13 เนี่ยไปปัดฝุ่นหรือว่าไปเพิ่มฟีเจอร์นิดหน่อยแล้วก็ออกเป็นรุ่นใหม่มานั่นเองนะในเบื้องต้นนะครับ CPU Intel Gen 14 นี้เนี่ยจะเปิดตัวมาในฝั่งของ Desktop PC กันก่อนนะครับทางฝั่งของโน้ตบุ๊กเนี่ยยังไม่เปิดตัวออกมานะครับผมโดยจะใช้กระบวนการผลิตเนี่ยเป็น Intel 7 นะครับผมขนาด 10 นาโนเมตรเหมือนกับตัว 73 เป๊ะๆเลยนะครับผมแน่นอนว่ามันเป็น Raptor Lake นะก็คือมันก็ต้องเหมือนกันอยู่แล้วแหละเป็น CPU Hybrid มีคอเล็กคอใหญ่ใช้ซ็อกเก็ตเดิมนะครับผมที่เป็น LGA 1700 นะครับหรือว่า 1700 นั่นแหละเท่ากับว่าคนที่ใช้บอร์ดเก่าอยู่เนี่ยที่เป็นซ็อกเก็ตนี้ก็สามารถถอด CPU เดิมแล้วก็มาใส่ 74 ได้นั่นเองนะผมที่เป็นพวกตระกูลชิปเซ็ต600 หรือว่า 700 นะครับอย่างเช่นตัวข้างหลังนี้เนี่ยของไอ้มินบอลนี่ก็เป็นบอร์ดตัว Z790 นะครับก็สามารถถอดออกมาไปใส่ CPU ตัวนี้ได้เลยนะซึ่งแนะนำว่าก่อนที่เราจะใช้ CPU ตัวใหม่กับบอร์ดรุ่นเก่าเนี่ยก็คือต้องอัปเดต BIOS Mainboard กันก่อนนะครับผมจากที่วันทราบมาเนี่ยก็คือมี Mainboard ยี่ห้อ ASUS นี่แหละที่เขาออก BIOS ตัวใหม่มารองรับแล้วนะครับส่วนยี่ห้ออื่นเนี่ยก็น่าจะทยอยตามหลังมาอีกทีนะทีนี้นะครับผมมาดู CPU ที่เขาเปิดตัวกันบ้างนะผมในล็อตแรกที่เขาปล่อยมาเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 รุ่นด้วยกันนะครับผมก็คือเป็นตัว i5 i7 แล้วก็ i9 นะครับผมโดยจะแบ่งเป็นตัวรหัส K แล้วก็ KF นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะซึ่งสเปคของเขาเนี่ยบอกเลยว่าเมื่อเทียบกับตัว 73 เนี่ยแทบจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะผมจะแตกต่างกันในเรื่องของ clock speed เป็นหลักมากกว่านะครับซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วนะผมเช่นตัว Core i9 นะครับ 14900K เทียบกับตัว i9 13900K เนี่ยคือ clock speed ตัว 74 จะมากกว่าตัวเดิมอยู่ที่ 200 เมกะเฮิรตซ์ด้วยกันรวมถึงตัว Core i7 แล้วก็ Core i5 เนี่ยเมื่อเทียบรุ่นลายเดียวกันแล้วคือได้ clock speed เพิ่มมา 200 เมกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับส่วนการ์ดจอ onboard ที่เป็นรหัส K ธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว KF นี่เนี่ยก็จะเป็นตัว UHD 770 รุ่นเดิมด้วยนะครับซึ่งใน 6 รุ่นนี้นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจริงๆแบบรู้สึกว่ามันเปลี่ยนก็คือตัว Core i7 นะครับผมโดยตัว Core i7 ทั้งตัวรหัส K แล้วก็ KF นี่เนี่ยจะมีตัว E Core เพิ่มเข้ามาอีก 4 Core ด้วยกันนะครับ เป็น 20 core 28 thread นะครับ จากเดิมเนี่ยเป็น 20 core 24 thread อันนี้คือแบบค่อยดูอัปเกรดขึ้นมาหน่อยจริงๆนะผมไม่เหมือนตัวอื่นที่อัปเกรดแค่ clock speed เท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านราคาเปิดตัวกันบ้างนะครับ ราคาเปิดตัวทั้งตัว 74 แล้วก็ 73 เนี่ย อันนี้คือเปิดตัวมาเท่ากันเลยเป๊ะๆนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะตัว Intel 74 นี่เองเนี่ยเขารองรับ RAM DDR4 ด้วยนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือกันมาว่า Intel 74 จะไม่รองรับ RAM DDR4 แล้วนะครับ รองรับแค่ DDR5 เท่านั้นนะ แต่อันนี้ก็คือรองรับทั้ง DDR4 DDR5 เลย ต่อมานะครับผมมาดูตัวฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาใน Intel 74 กันบ้างนะครับผมโดยจะมีตัว Intel Application Performance Optimization นะผมหรือว่าตัว Intel APO นะซึ่งจะเป็นระบบที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้ดีขึ้นนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าจะใช้ได้เฉพาะกับเกมที่รองรับเจ้าตัว APO นี้ด้วยนะครับผมโดยจากที่เขาทดสอบมานะผมก็คือจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13-16% ด้วยกันนะผมกับเกม Rainbow Six แล้วก็ Metro Exodus ถัดมานะผมจะเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์มการเชื่อมต่อนะครับก็คือตัว Intel 74 นี้เนี่ยจะรองรับ Wi-Fi 7 นะครับผมและก็รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธเวอร์ชัน5.4 ตัวล่าสุดด้วยนะครับซึ่งประเทศไทยนี่เองนะผมเพิ่งจะรองรับ Wi-Fi 6E นะครับผมใครที่แบบอยากใช้ Wi-Fi 7 เนี่ยคือต้องรออีกสักหลายปีสักหน่อยแล้วล่ะตะกี้พูดถึงแบบไร้สายไปแล้วทีนี้มาดูแบบมีสายกันบ้างนะครับตัว Intel 74 นี้เนี่ยจะรองรับพอร์ต Thunderbolt 5 มาตรฐานตัวล่าสุดเลยนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เองเนี่ยยังไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าสายที่เป็น Thunderbolt 5 ออกมาเลยผมมีแค่สเปคออกมาเฉยๆนะครับโดยสเปคของตัว Thunderbolt 5 นี้เนี่ยจะสามารถโอนถ่ายข้อมูลนะครับผมได้สูงสุดถึง 120 กิกะบิตกันเลยทีเดียวนะผมคือก้าวกระโดดจากตัวเดิมเนี่ยไป 3 เท่าเลยนะ Thunderbolt 4 เนี่ยได้แค่ 40 กิกะบิตเท่านั้นนะครับ รวมถึงจะรองรับพอร์ต USB 3.2 Gen 2 X2 สักทีนะครับผมที่เป็นความเร็ว 20 กิกะบิต per sec นะครับ นอกจากนี้นะผมยังมีในส่วนของ AI นะครับที่จะเข้ามาในส่วนของการ overclock CPU นะครับผ่านตัวโปรแกรม XTU หรือว่า Extreme Tuning Utility นะครับซึ่งจะทำให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถ overclock ได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่ปรับไฟทีละขั้นตอนนะผมใช้ AI กดไม่กี่คลิกก็สามารถ OC ได้แล้วนั่นเอง รวมถึงแรมนะผมสามารถเปิด XMP เนี่ยได้บัสสูงสุดถึง 8,000 เมกะเฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับผมเรียกว่าใครที่เป็นสาย OC สายซนเนี่ยถูกใจสิ่งนี้กันแน่นอนนะครับผมสำหรับฟีเจอร์ Intel 74 ก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราไปดูผลทดสอบกันบ้างนะเมื่อเทียบ Intel 74 กับค่ายแดงแล้วก็รุ่นเก่าของตัวเองนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโดยสไลด์แรกนะผมภาพเนี่ยที่ขึ้นมาให้ดูจะเป็นการทดสอบเปรียบเทียบนะครับระหว่างตัว Intel Core i9 นะครับ 14900K ปะทะกับตัว Ryzen 9 7950X 3D นะผมในการเล่นเกมบนความละเอียด Full HD นะครับผมจะเห็นได้ว่ามีผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับผมโดยเกมที่ Intel ทำได้ดีกว่านะครับผมที่มากที่สุดเลยนะจะเป็นตัว Metro Exodus แล้วก็ตัว Starfield นะผมที่จะทำได้ดีกว่า AMD เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23% ด้วยกันนะผมในขณะที่เกม Dota 2 นี่เนี่ยทาง AMD ก็ทำได้ดีกว่านะครับผมอยู่ที่ 23% เท่ากันเป๊ะๆเลยนะผมเรียกได้ว่าการเล่นเกมเนี่ย CPU 2 ตัวนี้ทำได้ค่อนข้างพอๆกันนะผมสูสีกันมากๆเลยนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นผลทดสอบเล่นเกมเหมือนกันนะผมแต่จะไปเทียบกับตัว Ryzen 7 ที่เป็น 7800X 3D แล้วก็ตัว Ryzen 9 7950X ที่ไม่มี 3D นะครับผมผลทดสอบเนี่ยก็เห็นจากภาพที่วันขึ้นมาให้ดูเลยนะครับจะเห็นได้ว่าตัว i9 เนี่ยคือชนะตัว CPU Ryzen เนี่ย 5 เกมนะครับมีที่แพ้ตัว AMD เนี่ยแค่เกม Horizon Zero Dawn เท่านั้นนะครับผมก็แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยมองว่าขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเล่นเกมไหนมากกว่านะ ถัดมานะครับจะเป็นผลทดสอบ Frame Consistency นะครับหรือว่าความนิ่งความเสถียรของ frame rate เวลาเล่นเกมนะครับผม Core i9 นี่เองนะครับผมก็ทำได้นิ่งที่สุดนะครับผมจาก 5 ใน 6 เกมที่ทดสอบนะครับมีแค่เกม Horizon Zero Dawn เท่านั้นที่ AMD เนี่ยนิ่งกว่านะ หลังจากดูผลทดสอบเกมไปแล้วนะครับทีนี้มาดูผลทดสอบ Content Creator กันบ้างนะครับจะเป็นการเปรียบเทียบ CPU ทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับก็คือจะมีตัว AMD Ryzen 9 7950X i7 นะครับ 14700K แล้วก็ i9 14900K นะครับผมเปรียบเทียบกัน 3 รุ่นนี้นะ จะเห็นได้ว่าการใช้งานนี้เนี่ยโดยตัว i9 นี่เองนะผมจะทำได้ดีกว่าตัว Ryzen 9 เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 17%ด้วยกันนะผมกับตัวโปรแกรม AutoCAD นะผมทางด้านขวามือสุดนะครับแล้วส่วนตัว i7 นะครับผมก็จะแพ้ตัว Ryzen 9 เนี่ยแค่โปรแกรม Autodesk แล้วก็ตัว Cinebench นะครับที่ไว้ทดสอบประสิทธิภาพ CPU นะนอกเหนือจากนี้เนี่ยตัว i7 เนี่ยทำดีกว่า Ryzen 9 ทั้งหมดเลย แล้วทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยต่อว่าเมื่อเทียบกับ Gen ต่อ Gen นะผมระหว่าง Gen 14 กับ Gen 13 และ Gen 12 เนี่ยในด้าน Creator มันใช้งานแตกต่างขนาดไหนนะครับทาง Intel เนี่ยเขาก็มีภาพทำทดสอบมาให้ดูกันนะผมโดยจะเป็นตัวของ Core i7 นะครับเมื่อเทียบกันทั้ง 3 รุ่นนะผม Gen 14 Gen 13 Gen 12 นี้เนี่ยตัว Gen 14 นะผมจะแรงกว่าตัว Gen 12 นะสูงสุดอยู่ที่ 63% นะผมกับตัวโปรแกรม Adobe After Effects นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับ Gen 14 กับ Gen 13 เนี่ยจะต่างกันสูงสุดอยู่ที่ 27%ด้วยกันนะผมกับตัวโปรแกรม Autodesk 3D Max 2 Shader นะครับผมซึ่งความแตกต่างนี้เองนะครับก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่ใช้งานด้วยนะโดยจากกราฟนี้นะผมเมื่อเอาคะแนนมารวมกันและมาถัวเฉลี่ยกันแล้วนะครับผม Intel Gen 14 เนี่ยจะแรงกว่า Gen 13 ราวๆ 13% นะครับแล้วก็ Gen 14 เนี่ยจะแรงกว่า Gen 12 เนี่ยอยู่ที่ 37%ด้วยกันนะตามลำดับ แล้วก็ปิดท้ายผลทดสอบการตัดต่อวิดีโอนะครับที่ใช้ตัวโปรแกรม Adobe Premiere Pro แล้วก็ After Effects ร่วมกันนะครับก็คืออันนี้เนี่ย Intel ออกมาขิง AMD เต็มๆนะผมซึ่งจากการทดสอบนะครับตัว Core i9 14900K เนี่ยจะแรงกว่าตัว Ryzen 9 7950X อยู่ที่ 54% ด้วยกันนะครับผมแล้วก็เขียนไว้ว่าสามารถตัดต่อวิดีโอ 8K ได้ด้วยนะโดยสาเหตุส่วนหนึ่งนะผมเป็นเพราะว่า Intel นี้เนี่ยได้ไป co กับ Adobe นะครับที่ใช้ AI ช่วยในการประมวลผลนะผมทำให้งานมันเสร็จเร็วขึ้นนั่นเองนะซึ่งส่วนตัวนะผมจากที่เอ็มบอลใช้โปรแกรม Adobe มานะครับทั้ง Photoshop Premiere Pro เนี่ยคือรู้สึกได้เลยว่าใช้ CPU Intel เนี่ยมันดูแบบ flow กว่า AMD ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันสรุปแบบสั้นๆนะผมสำหรับเจ้าตัว Intel 14 ที่เปิดตัวมาใหม่เนี่ยก็คือ Clock Speed จะเพิ่มขึ้นทุกตัวเลย 200 เมกะเฮิรตซ์ด้วยกัน สูงสุดอยู่ที่ 6 กิกะเฮิรตซ์นะครับตั้งแต่แกะกล่องมาเลยนะก็คือตัว Core i9 นะครับ 14900K นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือตัว i9 13900KS รุ่นเก่านะครับผมจะมีแค่ตัว Core i7 74 เท่านั้นนะครับที่จะเพิ่ม e-core มาส่วนตัวอื่น i9 i5 เนี่ยคือ Core Thread เท่าเดิมเป๊ะๆส่วนในเรื่องของการเล่นเกมนะครับทาง Intel นี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าจะเล่นเกมดีขึ้น 23% นะครับแล้วก็ทำงานในเรื่องของ Content Creator เนี่ยเร็วขึ้น 54% ด้วยกันแต่เราบอกก่อนว่าตัวเลขที่แอดมินบอลพูดมาเนี่ยเป็นแค่ของทาง Intel เคลมมาเท่านั้นนะครับส่วนการใช้งานจริงเป็นไงเนี่ยแอดมินบอลก็ยังไม่ทราบเหมือนกันผมสงสัยต้องไปลองแกะมาใช้งานจริงดูก่อนนะหรือว่าไปลองดูรีวิวต่างประเทศเอาก็ได้ส่วนถ้าเพื่อนๆถามว่า Intel Gen 14 เนี่ยเหมาะกับใครนะผมก็คือ Gen 14 นี่เนี่ยจะเหมาะกับคนที่กำลังจะประกอบคอมใหม่นะผมที่ต้องการสเปคสดใหม่ล่าสุดเนี่ย Gen 14 ตัวนี้คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับรวมถึงราคาของเขาเนี่ยตอนที่เปิดตัวมานะครับก็คือไม่ได้แพงกว่าตอน Intel Gen 13 เปิดตัวมาเลยนะผมส่วนถ้าใครที่ใช้ Gen 12 หรือว่า Gen 13 อยู่อยากจะอัปเกรดเป็น Gen 14 เนี่ยแนะนำไหมนะครับถ้าอัปเกรดเป็นรุ่นเดิมเนี่ยมันไม่แนะนำเลยนะผมเช่นใช้ i5 Gen 13 อยู่แล้วอัปเกรดเป็น i5 Gen 14 เนี่ยคือผลลัพธ์เนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะผมแต่ถ้าใครที่แบบใช้แบบ i3 Gen 12 หรือว่า i5 Gen 12 เนี่ยแล้วอัปเกรดเป็น i7 Gen 14 เนี่ยอันเนี้ยจะเห็นผลต่างที่แบบเริ่มชัดเจนแล้วนะครับผมเพราะว่าตัว Core i7 Gen 14 นี้เนี่ยมันมีตัว e-core เพิ่มมามากกว่าตัว Gen 13 นั่นเองนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับสรุปงานเปิดตัว Intel Gen 14 นะครับถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ channel คอมคากันด้วยนะครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ Intel เนี่ยสามารถใช้บอร์ดเดิมได้ถึง 3 gen ปกติเนี่ยใช้ได้แค่ 2 gen ก็ต้องเปลี่ยนบอร์ดใหม่กันละสงสัยได้แรงบันดาลใจมาจากค่ายแดงแหงๆเลย